สวัสดีครับ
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 ก็พวกเราวง August นะครับวันนี้มากัน
ครับผม
4 คน
4 คน
แต่ว่าที่เหลือก็กำลังคร่ำเคร่งกันอยู่นะครับ
ครับผม
พูดทำไม โอเค ก็ตอนนี้พวกเราก็กำลังเตรียมอัลบั้มใหม่กันอยู่
ใช่
ครับผม
นะครับ ยังไม่ได้หายไปไหนก็กำลังซักซ้อมเพลงใหม่ๆ
ซ้อม
ตอนนี้ก็มีเพลงที่เราเขียนกันขึ้นมามากมายหลายเพลงเลย
ครับผม ครับ
อาจจะ รออีกสักนิดนึง
ครับเราไปแน่นอนครับเมืองจีนครับ
นะครับ แต่เรา ส่วนเมืองจีนเราไปแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากไปเจอก็ตามไปเจอกันได้นะครับที่นั่น
ครับผม
แล้วก็สำหรับผลงานก็นอกจากเพลงแล้วเราก็
ปีหน้า
ปีหน้า
ภาพยนตร์นะครับ
เดี๋ยวได้ดูหนังแล้วนะครับ
เดี๋ยวได้ดูหนัง
รอนิดนึงครับรอนิด
ยังไงก็ ติดตามกันด้วย ถ้าเกิดว่า ไม่แน่ เดี๋ยวเราอาจจะมีแบบว่า
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เล็กๆน้อยๆนะครับทำออกมาให้
มีตลอด
ได้ฟังกันสักนิดสักนิดสักหน่อยกันไปก่อน
อ่าเป็น อ่า
เรียกน้ำย่อยคนเดิม
นะครับเรียกน้ำย่อย
ใช่
นะแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็เจอกันเดี๋ยวจากนี้เราก็ยังคงมีงานแบบ
ครับผม
ใช่
ครับยังไม่หายไปไหนครับ
เรื่อยๆ
เรื่อยๆมากมายประปรายนะครับ ก็ยังไงก็ติดตามแล้วกันครับผม
ติดตาม
ครับขอบคุณทุกคนที่ยังรักเราครับ
ขอบคุณมากๆครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เมืองจีนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ